สวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินบอลนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูหมวกกันน็อกนะครับ วิบากนะครับ ว่าในร้านเรามีใบไหนสีไหนอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตั้งแต่ราคาถูกไปถึงแพงนะครับ ก็เริ่มจากแบรนด์แรกนะครับบิโมล่านะครับ เป็นแบรนด์ไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับ ก็ตัวนี้จะมีวิบากอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่น Destroyer นะครับ ตัวนี้ ก็เราจะมีสีทั้งหมดแค่สี่สีเอ้ยห้าสีนะครับ แต่เราจะเหลือสีแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวจัดวันนะครับ ที่ตอนนี้มีเยอะมากๆนะครับ แต่เรามีตัว เจ สามสิบแปด นะครับ ที่ลดราคาอยู่นะครับ จาก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเหลือ สองพันเก้าร้อย นะครับ ใครที่สนใจก็มาร้านได้เลย ต่อมานะครับจะเป็นตัวจัดวันตัวนี้นะครับ เจ สามสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เราจะเหลืออยู่สามสีนะครับ ก็ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะต่อมานะครับจะเป็นตัว เจ สามสิบเก้า ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะครับ ตอนนี้ที่ขายอยู่จะเหลือแค่สองสีแล้วครับ ตอนนี้บอกเลยว่าราคาถูกด้วย เหลืออยู่แค่ สี่พันห้าร้อย บาทเอง รุ่นต่อมานะครับเป็นตัว เจ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ราคาดีนะครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท และเป็นตัวขายดีด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สีสุดท้ายนะครับ คือสีแดงนะครับ ก็บอกเลยว่าของดีต้องมีนะครับ